ภูมินะครับ และก็ผลอยู่ในมือของพิธีกรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าอยู่ในมือแล้ว รางวัลนะครับ Miss Photogenic สองพันยี่สิบห้า ได้แก่ เอส ที
เอส ที อะไรดีคะทุกคน
เอส ทีแล้วทุกคน
เอสที
เอส ที หนึ่งเจ็ด
อ่า เอส ที หนึ่งเจ็ด ครับพี่ลิพลอได้คะแนนทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแปด หกสิบแปด คะแนนนะคร
โอ้เรียักว่าถล่มโหวตถล่มไลค์กันเลยนะคะ
บ เรียนเชิญเอสทีหนึ่งเจ็ด รับรางวัล Miss Photogenic สองพันยี่สิบห้า ครับ ในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญท่านรองชาสุวรรณตั้งประเสริฐวงศ์ครับ ท่านรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลนะครับ ได้มอบรางวัลให้กับลูกๆนักเรียนครับ เข้ารอบด้วย ได้ได้โหวตด้วยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็จะได้
ใช่ ได้ทั้งเข้ารอบเลยนะคะ จะโหวตก็ได้
gift voucher นะครับ จากร้านบูดี บี ทู เอส นะครับ มูลค่า สามร้อย บาทนะครับ อ่ะเชิญมอบเลยครับ จะได้สายสะพายนะครับ พร้อมกับ gift voucher จากร้าน บี ทู เอส นะครับ ครับขอบคุณท่านรองชาสุวรรณตั้งประเสริฐวงศ์ครับ ลำดับต่อไปนะครับ จะประกาศรางวัลขวัญใจสชนะครับ ผู้ได้รับรางวัล อยู่ด้านข้างๆเวทีก่อนนะลูกเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันนะครับ รางวัลขวัญใจสช มิสตรีชัยภูมิ สองพันยี่สิบห้า จากการโหวตเมื่อกี้ตอนร้องเพลงนะครับเด้งดึงกับ บังเอิญมันได้อะนะครับได้ผลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
รางวัลขวัญใจสชในปีการศึกษานี้ได้แก่ เอส ที
เอส ที อะไรดีคะ
เอส ที
เอส ที ไปนะทุกคน
ได้แก่ เอส ที
สองสองครับ
สองสองค่ะ
พระอภัยมณีสุดสาคร
สาครขี่ไดโนเสาร์ของเรานะครับทุกคน
นี่ลูกขี่ไดโนเสาร์ไปรับรางวัลเลยนะคะ
เออโอเค ครับ ในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านรองวีระจันดาวันครับ ท่านรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารกิจการนักเรียนนะครับ ได้มอบรางวัลนะครับให้กับนักเรียนนะครับที่ได้รับรางวัลขวัญใจสชครับ เอส ที สองสอง นะครับอ่า
ใช่แล้วค่ะสุด
น้องคนนี้อยู่มสอง
สุด สุดสาครแต่ขี่
ใช่ครับ
เป็นน้องสุดเลยนะครับ
ไดโนเสาร์นะคะ
มหนึ่งเป็นอะไรมหนึ่งเป็นอะไรโลก โหนวิชัยอ่ามามสองนี้ขอเป็นสุดสาครนะครับเขาไม่ได้ขี่ม้านิลมังกรครับเขาขี่ไดโนเสาร์
ใช่ครับขี่ไดโนเสาร์
อ่า
สุดสาครยุคใหม่เนาะ
อ่า
ใช่ครับ แล้วเป็นน้องสุดเลยนะครับในเอส
จะได้สายสะพายนะครับพร้อมกับ
ทีชัยภูมิ
gift voucher นะครับ จากร้าน บี ทู เอส มูลค่า สามร้อย บาทนะครับ ได้ได้ไหมลูก <laughs> เออมอบสายสะพายหน่อยนะอ่า
สับสนนิดหน่อยครับสับสนนิดหน่อย
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นตื่นเต้น
อ่าถ่ายภาพครับ รางวัลขวัญใจสช อ่าเสียงปรบมือให้กับ เอส ที สองสองหน่อยครับ ครับขอบคุณท่านรองวีระจันทวันครับท่านรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารกิจการนักเรียนนะครับอ่ารอด้านข้างเวทีก่อนนะครับและผลการตัดสินจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งเจ็ดท่านนะครับได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและรองชนะเลิศอันดับสองซึ่งเราจะประกาศรองชนะเลิศอันดับสองก่อนครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดมิสตรีชัยภูมิ สองพันยี่สิบห้า ในกิจกรรมวันศูนย์ทรผู้สู่วันภาษาไทยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ เอส ที
เอส ที
เอส ดี
ขอเชิญสามทีมขึ้นมาบนเวทีลูกที่ตอบคำถามเมื่อกี้
ขอเชิญสามทีมขึ้นมาก่อนนะคะเราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ
สามทีมขึ้นมาบนเวทีเลยครับ อ่าขึ้นมาบนเวทีเลยครับเดี๋ยวเราลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ
เรียนเชิญครับเรียนเชิญสามทีมขึ้นมาก่อนนะครับผม
ใช่ค่ะเราต้องลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ
อ่า
จะได้ตื่นเต้นพร้อมกันทุกคน
ใช่ครับ นี่คือผู้ผ่านเข้ารอบนะครับสามทีมสุดท้ายจากการตัดสินของท่านคณะกรรมการเพราะเราการประกวดก็คือแต่งกายเลียนแบบตัวละครในวรรณคดีใครเหมือนที่สุดนะครับ
ใช้เหมือนยัน inner ยัน
ใช
acting ข้างในได้เลยค่ะ
่ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่ เอส ที
เอส ที หนึ่งเจ็ดครับผม
เอส ที หนึ่งเจ็ดครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านรองอภิชัยอาจประจันครับท่านรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณครับได้มอบรางวัลให้กับนักเรียนที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองครับ เอส ที หนึ่งเจ็ดครับ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับมอบรางวัลได้เลยครับผม
โอ้ได้รับสองรางวัลเลย
ใช่ค่ะเก่งมากๆเลยนะคะ
นะครับอ่า ก็จะได้ gift voucher จากร้าน วี ทู เอส นะมูลค่า ห้าร้อย บาทนะครับ
ทีมเดียวควบสองรางวัลเลยนะครับ
สำหรับรองชนะเลิศอันดับสองนะเอาสี่ร้อยบาทขอโทษครับ
เอ่อพิธีกรพิธีกรก็อยากได้
สี่ร้อยบาทนะครับ ครับขอบคุณ ท่านรองอภิชัยอาประจันครับลำดับต่อไปเราจะประกาศผลรางวัลชนะเลิศและรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ
gift voucher เหมือนกันนะคะ
เอส ที หนึ่ง อ่า เอส ที หนึ่งแปด และศูนย์เจ็ดมาข้างหน้าเลยลูกนะครับ
ใช่ค่ะเอ่อน้องๆมาจับมือกันนะคะจับจับ
เชิญทั้งสองนะครับเชิญ
อ่าจับมือ
มือกัน
ทั้งสองทีมมาด้านหน้าได้เลยครับ
กันครับ จับมือกันอยู่ข้างหน้าลูก อ่าจับมือกันครับ
จับมือกันสองทีมเลยนะคะ
ใช่ครับ จับมือกันเลยครับ
และ ทีมที่จะประกาศต่อจากนี้เป็นทีมที่ได้รับรางวัล ชนะเลิศนะครับในการประกวดมิสตรีชัยภูมิ สองพันยี่สิบห้า กิจกรรมวันสุนทรภู่สู่วันภาษาไทย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลชนะเลิศมิสตรีชัยภูมิ สองพันยี่สิบห้า ได้แก่
เอส พี หนึ่งแปดครับผม
เอส ที หนึ่งแปดครับ และแน่นอนครับรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่
เอส พีหนึ่งแปดนะครับ
เอส ที ศูนย์เจ็ด ครับ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านรองเอกชนเอกชนอุดมวงศ์ครับ ท่านประธานในพิธีได้มอบรางวัลให้แก่ผู้
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ มอบรางวัลด้วยนะครับ
ได้รับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและก็ผู้ชนะเลิศนะครับ มอบรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก่อนนะครับ
อ่าขอขอเชิญที่สองครับที่สองมอบก่อนครับผม
ที่สองค่ะที่สองมอบก่อน
เอสที ศูนย์เจ็ด ก่อนลูก เอส ที ศูนย์เจ็ด ก่อนนะครับ เรียนเชิญท่าน นักแสดงที่อยู่ข้างเวทีเตรียมตัวถ่ายภาพนะครับ เมื่อท่านประธานในพิธีมอบรางวัลชนะเลิศแล้วขอเรียนเชิญนักแสดงคณะกรรมการทุกท่านนะครับถ่ายภาพบนเวทีนะครับรวมถึงท่านผู้บริหารด้วยนะครับ นี่คือรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เอส ที ศูนย์เจ็ด ครับ
ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคร
ถ่ายภาพคัรับ
บ
จะได้รับ gift voucher จากร้าน บี ทู เอส มูลค่า ห้าร้อย บาทครับ และแน่นอนครับ รางวัลชนะเลิศการประกวดมิสตรีชัยภูมิ สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้ ได้แก่ เอส ที หนึ่งแปด ครับขอเสียงปรบมือให้ทีมหนึ่งแปดด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับทุกคน
เก่งมากๆเลยนะคะน้อง
ใช่ครับผม
จะได้รับรางวัลนะครับ สายสะพายพร้อมมงกุฎนะครับ จากกองประกวดมิสตรีชัยภูมิสองพันยี่สิบห้า
อันนี้เขาเรียกว่าสมมงครับพี่เฟิร์ส
สมมงมากเลยสมมงมากเลยค่ะ
จะได้พอดีคนเลย เออ นะครับ และได้รับ gift voucher จากร้าน บี ทู เอส มูลค่า หกร้อย บาทครับ ในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญท่าน ประธานในพิธีท่านรองผู้อำนวยการทั้งสามฝ่ายนะครับ ท่านคณะกรรมการทุกท่านรวมถึงนักแสดงตัวละครทุกคนนะครับ ด้านบนเวทีเพื่อถ่ายภาพครับ
เชิญทุกท่านนะครับถ่ายภาพร่วมกันได้เลยครับผม
ก็วันนี้นะคะพวกเราทั้งสองคนนะคะ ได้หมดหน้าที่ในการเป็นพิธีกรเรียบร้อยแล้ว พวกเราทั้งสองคนขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณและก็
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับ
กิจกรรมวันสุนทรภู่สู่วันภาษาไทยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เสร็จสิ้นลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบใจนักเรียนทุกคนที่ร่วมกิจกรรมนะครับ อ่า
เรียนเชิญ